ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายทอด789เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ้ยกับผามาเล่นเกมอันเทพเจ้าค้อนปอนเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับเอา โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะครับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่ายทอส789นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมางัดทางงัดพี่น้อง เกมเทพเจ้าขวัญปอนนะครับไม่ได้มาจับดูละเบียด240ไปละมา 24,000ไปมา ตามสูตรตามสูตร ก็เกมนี้นะครับผมก็ใช้ทุนหนาอยู่นะครับผมนะก็กันตรงกันแตกด้วยนะครับผมนะ กันมันแตกครับพี่น้อง บังก็ไป นะครับผม ขอ18สปินได้ไหมเอ่ย เรียบร้อยแตกอีหลีครับผม ไป เทพเจ้าถัว จะมึงโจมยังดอกห้าขวามึงเอ้ย ถอยหลังโอ้ยสองไม่เสียสองไม่ครับผม อย่างว่าแตกสองไม่แล้วเดี๋ยวนี้ เกมมันจะจ่ายเลยวะ เอาพื้นที่เป็นร้อยให้นะ ยี่ลงตะดำอย่างเดียวเลยสันบอกเดี๋ยวนี้ใจคอแหม่ เรียนแน่ตัว เรียนแล้วครับผมไม่ต้องหมุนตันหรอกยันแตกวะ ขอเล่นจักไม่แน่ตัวเบีย ทุนเสียหนึ่งเนาะแตกสองไม่เนาะโอ้ยวะ แตกเอาแตกเอาอยู่เว้ย ก็ได้เนี่ยเสียเนี่ยแหละครับผมเกมสล็อตเนาะเอาอย่างกับมันมากไหมนะครับผมนะเวลาได้มันก็ได้หลายครับผมเวลาเสียก็เสียหลายกันล่ะเกมสล็อต <coughs> เจหนึ่งเจหนึ่ง โอ้ ควันอยู่ใส่ละควันแม่เอาควันไหมข่อยแม่ข่อยอยากได้ควันข่อยอยากถือควัน ควันควัน ข่อยอยากถือควัน <laughs> เอาแล้วครับผมเพิ่มตัวคูณไปครับผม จังหวะควันให้แม่นๆนะจังหวะควันน่ะ แตกมาหลายไม้เนี่ยจังหวะควันนี่สำคัญเลยเน้นๆ นะครับผมได้สะสมตัวคูณอยู่นะครับมา มีคอมโบต่อเนื่องครับผม เฮ้ยคูณหนักแล้วเด้นี่คูณหนักแล้วเด้นี่ คอนมาแม่คอนคอนโอ้ยเขาอยากถือคอน ตอนนี้เขาอยากถือคอน คอนโอ้เอิ้นหาคอนแล้วเด้ตอนนี้ ขอเจหนึ่งได้ไหมเอ่ย คอนโอ้ คูณหนักแล้วเด้นี่คอนหนักหนัก คอน เฮ้ยเขาโบเขาโบโอ้ย หินตะดามพี่น้อง อู้จังไหนข่อยสิได้ใส่ค้อนวะ คุณหนักวันนี้เม็ดจังไหนข่อยสิได้ใส่ค้อน โอ้เห็นแต่ไอ้ ตัวค้อนมาเนี่ย ใส่เนี่ยสูเห็นตาดามเห็นแต่หยังอยู่นี่เมียอู้ใส่เนี่ย มาแล้วมาแล้วเจอคูณหนักๆแบบนี้มันจะเหลือบีอะไรได้ใส่สองดอกติดดอกนี้ก็เตะกันสิครับผม เอามาอู้ตัวคือบ่เพียงๆเนี่ยสู บังเอาไปอู้ ตัวคือบ่เพียงๆเนี่ยแต่ครับผม กับเขาครับกับเขา อู้พี่ดอกเอ้ย ได้กำไรป่ะนี่ ขอกำไรนี่ เออนี่แหละครับผมบางกำไรอุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา กู17วางเข้าไปไหลอีกไหลอีก90,000แล้วครับผม เออ แตกปิดท้ายครับผมกลับข้าวครับกลับข้าวสวย โอ้ยแตกไป90,000พี่น้องเอ้ยเอาได้อยู่ครับผม รอดตัวไป โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันเทพเจ้าค้อนปอนนะครับอ่ะพกทุนมาที่100,000นะครับได้กำไรไป19,000ครับพี่น้องเอ้ยเอ้ายากหน่อยก็รอดตัวไปแล้วครับผมเกือบเบิดละ100,000นะ อ่ะครับผมก็ใครอยากลองนะครับสำหรับค่ายทอด789นะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับปะแตกแล้วก็แยกย้ายกันดีกว่าเนาะไปหาเล่นแนวใหม่กันครับผมบ๊ายบายขมุย